สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ฮอดหม่องน้ำท่วมอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งงานเสร็จแล้ว ฮอดหม่องน้ำท่วม พิกัดบ้านโนนไฮ ตำบลกุดสนแตง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์มื้อนี้สิพามายังชมบรรยากาศที่น้ำท่วม เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้จังใด ถ้าติดตามไปชมกันเลยค่ะ
เอาทุกคนเลยนะ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศ น้ำท่วมสองฝั่งสองฝั่งค่ะ
ลูกค้าน้ำเต้าหู้
แม่ค่ะ ก็ อันนาวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่น้ำท่วมเบิดเลยฝั่งนี้เป็น ไร่นา ฝั่งนี้เป็นนาเขาเบิดเลยค่ะ นี่เป็นนาเขาฝั่งพูน เป็นนาเขาเบิดเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นวัดค่ะ เป็นวัด ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ก็ นี่พ่อค้าแม่ขายก็มาขายของสิพี่น้อง น้ำ ท่วม บ้าน โนนไฮ ตำบลกุดสนแตง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง พี่น้องอันนี้ ก็จะมีเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นนาเขาบ่พี่น้อง นี่เป็นบ้านโนนไฮเลย นี่บ้านโนนไฮ
นั่นนั่นนั่นมันมือน่ะนะมึง
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ใหม่เด้อพี่น้อง พี่น้องจุดพีชก็ จุดพีชอันนี้คือเป็นถนนลูกรังนะพี่น้องอันนี้คือจุดพีช
ยังมึงยังไม่ได้ยังไม่ได้
พี่น้องพ่อค้าแม่ขาย เต็มเลย แต่เดี๋ยวมีเด็กน้อยมาเล่นสองข้างทาง ถามอันตรายบ่อันตรายอยู่นะพี่น้อง แต่ก็ห้าม จบบ่ได้ นะคะ เนี่ย เซเว่นระวังรถเด้อ นะพี่น้องฝั่งคุณจะเป็น อำเภอเมืองยาง ฝั่งคุณเป็นอำเภอเมืองยางนะพี่น้อง น้ำท่วมครับพี่น้อง เห็นมีรถมา เป็นน้ำอันนี้คือเป็นไฮนาเด้อพี่น้องบ่แม่นสาน้ำบ่แม่นอ่างเก็บน้ำอันนี้คือไฮนา นี่นะคะบรรยากาศ นะคะ มื้อนี้ก็สิมาปิดคลิปกันว่าส่ำนี้นะพี่น้องมัน คนหลายโพด คนหลายน้ำหลายมันอันตรายก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งนะครับ นี่ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่อง ดาหวัน ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ใหม่นะคะ